เอาละครับผมตอนนี้นะครับผมทาง ROO นะครับก็ได้มีการประกาศ patch note มาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับประจำวันที่ 30 สิงหาคมนะฮะถ้าอยากรู้แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันก่อนเลยนะครับหัวข้อแรกนะครับก็คือ 5v5 Dimension Drill นั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับที่ให้เราเล่นเป็น PVP 5vs 5 นั่นเองนะครับซึ่งโหมดนี้นะครับผมก็จะเริ่มซีซั่นแรกนะครับทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม 10 นั่นเองนะครับระหว่างวันที่ 4 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนั่นเองนะครับก็ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับผมว่าช่วงที่มีโอดินคัพเนี่ยมันจะไม่มี Guild League นะครับเขาก็เลยเอาตัว Dimension Drill เนี่ยมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยมันจะเหงาหรือเปล่าหรือไม่มีอะไรทำหรือเปล่านะครับก็มีตัวนี้เนี่ยมาให้เราเล่นนั่นเองนะครับนอกจากนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาอ่านกติกาตรงนี้ได้นะครับผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการอธิบายคอนเทนต์ 5vs 5 แล้วนะครับก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผมผมจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะเป็นของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะมี ranking นะครับให้เราไต่ขึ้นไปนะครับก็จะมี ranking ต่างๆไต่ขึ้นไปแล้วก็จะได้เพชรได้เป็นตัว Dimension แต้ม Dimension ตัวนี้นะครับซึ่งสามารถที่จะเอาไปแลกของรางวัลต่างๆได้นะครับมี quest ต่างๆมี ranking ให้ทำนะครับตัวนี้นะมีการจัดปาร์ตี้ได้ทำ quest ได้ตรงนี้เลยนะครับเป็นรายสัปดาห์รายซีซั่นนะครับผมตรงนี้ก็จะมีขึ้นมาด้วยนะครับส่วนของแลกนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นประมาณไหนนะนี่ฮะมันจะมีของต่างๆตามนี้เลยมีแบบพวกหินตีบวกขนนกออฟแมวต่างๆนะครับมีกล่องนู่นนี่นั่นนะครับก็มีให้เราแลกในส่วนตรงนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวรอเข้า global มาอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะมีของให้แลกเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะแตกต่างกันนะครับจากที่อ่านดูเนี่ยก็จะมีแบบพวกเฮ้ยกล่องเลือกรูนนะมีแบบ time space fader นะครับมี cool summer chat bubble อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกกรอบแชทต่างๆนะครับผมก็ลองดูของจริงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ามันจะ update พรุ่งนี้แล้วนะครับต่อมาข้อ2เนี่ยก็คือเรื่องของ Odin Cup นั่นเองนะครับ Odin Cup เนี่ยก็น่าจะได้ยินกันมาบ่อยแล้วแหละผมก็พูดใน stream บ่อยหรือว่าหลายๆท่านก็ได้แบบมีการชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่สำคัญในข้อนี้เนี่ยก็คือ บางคนเนี่ยครับที่เขาเป็นสายเติมจริงเนี่ยเขาจะห่วงเรื่องของการที่พอไม่มี Guild League แล้วเอาแล้วของที่ฉันจะประมูลล่ะอยู่ไหนนะไม่ต้องห่วงครับเกมนะฮะไม่ขาดรายได้แน่นอนครับผมจะมี ของมาให้ประมูลในหน้า World Auction นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าไม่ต้องแย่งกันในกิลด์และแย่งกันทั้งเซิร์ฟไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง Fire Lord นะครับกล่อง Light and Dark Feather นะครับขนนกนะครับ Chapter of Moon ก็คือยศนะครับแล้วก็รูปปั้นแดงต่างๆนะครับแล้วก็ของอื่นอีกมากมายนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมว่าจะไม่มีประมูลของนะมีให้คุณดึงแน่นอนนะครับผม ต่อมานะครับจะเป็นข้อ 3 ใหญ่นะครับก็จะเป็นการปรับปรุงเรื่องของ Guild War นั่นเองนะครับผมGuild War นะครับผมหลักๆเลยนะครับก็จะมีการปรับปรุงในข้อแรกเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าตัวละครเราเนี่ยไม่ขยับเกิน 30 วินาทีหรือว่า AFK เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนภายใน 10 วิถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่หรือไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ และเราไม่กดตกลงตรงนี้นะครับมันจะถูกเด้งออกไปนอกปราสาทเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะจับประมาณ 1 นาที อันนี้ก็ลดเหลือ 30 วินะครับ แล้วก็อันนี้นะครับข้อ 1.2 เนี่ยเมื่อนักผจญภัยตายในปราสาทนะครับสามารถทำการฟื้นคืนชีพได้ แต่ว่าถ้าภายใน 20 วิเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่กดเกิดนะครับ มันจะถูกส่งออกไปนอกปราสาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะแบบว่าต้องกดเกิดเองนะไม่ใช่ว่าแบบเอ้ยนอนรอเพื่อนชุบเป็นแบบนาทีได้ 20 วิเด้งออกเลยนะครับแล้วก็ 1.3 นะครับก็คือ เวลาที่ เราตายนะครับผมในปราสาทเนาะ มันจะได้รับสถานะ invisible 3 วิหลังจากที่เราคืนชีพขึ้นมานะครับก็คือเหมือนเป็นอมตะ 3 วินะครับหลังจากที่สถานะ invisible เนี่ยหายไปนะครับก็จะทำการฟื้นฟู HP ทุกวินาทีก็เป็นเหมือนแบบการเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดขึ้นมานิดนึงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับผมว่ามันเด้งมากเด้งน้อยขนาดไหนนะครับผม ข้อ 2 ย่อยนะครับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นอัปเกรดรางวัลประจำวันครั้งใหญ่นะครับผมเพื่อลดความกดดันในการเล่นนะครับข้อ 2.1 นะฮะรางวัลล็อกอิน 30 วันนะครับเพิ่มมูลค่าของรางวัลไอเทมเป็น 2 เท่านะครับอันนี้คืออะไรนะครับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยของต่างๆที่เพื่อนๆจะได้เนี่ยอย่างเพชรเนี่ยก็จาก 50 ก็อาจจะกลายเป็น100ถ้าเขาบอกว่า 2 เท่านะออฟแมวอย่างเงี้ยก็จะเพิ่มเป็นเท่าหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับข้อที่2นะฮะ เขาบอกว่าเวลาเราลง Helheim Nightmare นะครับผมเราจะได้พวก Mola Coin นะครับได้พวก Purple Feather นะครับผมก็คือเอาง่ายๆลงดันก็ได้ของเพิ่มนั่นแหละก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับ Jubilos นะครับผมก็จะทำให้เราได้ตัว rune อาชีพมากขึ้นอีกนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสและจำนวนรับไอเทมหลังจากการ drop นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ข้อที่4ครับสิ่งที่อยากให้ปรับนะครับก็คืองานเต้นรำนะครับงานเต้นรำเนี่ยก็คือทุกวันนี้เนี่ยเข้าไปแบบลุ้นของก็ไม่ได้อะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่เนี้ยเข้าไปเนี่ยที่1ก็จะได้เป็นพวก diamond เพิ่มเติมนะทุกอันดับเลยได้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ รางวัลเข้าร่วมอย่างเงี้ยก็ยังได้ diamond ติดไม้ติดมือกลับไปนิดหน่อยนะครับผมก็จะมีแบบว่าสุ่มแจกด้วยเวลาที่เราเต้นอยู่อะไรเงี้ยครับก็คืออัปเกรดให้งานเต้นรำน่าสนใจขึ้นมานิดนึงโดยที่มี diamond เพิ่มเข้ามานะครับ ต่อมาข้อ 3 ตรงนี้นะครับปรับกิจกรรม MVP Fever นะครับผม เวลา Refresh MVP ลดลงจาก 90 นาทีเป็น 60 นาทีนะครับก็คือบอสก็เกิดเร็วขึ้นแบบจัดๆนะครับ แล้วก็เพิ่มรางวัลใหม่ Illusion Card Fragment ตลอดจนถึง Zeny Chest เพิ่มจำนวนไอเทม Purple Star Coin ก็คือทำให้เราได้เศษการ์ดบอสมากขึ้นทำให้เราได้เซนนีมากขึ้นทำให้เราได้เหรียญม่วงมากขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนการเข้าร่วม รายวันและรางวัลทีมจะลดลงจาก 7 ครั้งเป็น 5 ครั้งนะครับตรงนี้เนี่ยเขาหมายถึงว่าเวลาที่มีกิจกรรมล่าบอส 7 ตัวเนี่ยมันจะไม่ได้ 7 ตัวแล้วมันจะเหลือแค่ 5 ตัวแต่เขาจะไปเพิ่มของรางวัลให้แทนแล้วก็ลดเวลาลงเหลือแค่ตัวละชั่วโมงตัวละชั่วโมงนั่นเองนะครับผม แล้วก็ปรับรางวัลทีม MVP นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เลเวลโลกถึง 90 เนี่ยก็คือเวลาเราล่าบอสมีโอกาสที่จะได้ตัวเศษเปลือกไข่ที่เอาไว้รวมเป็นเฟืองแดงนั่นเองนะครับต่อมานะครับปรับปรุง Extreme Challenge อันนี้ก็จริงๆปรับไปแล้วนะครับแต่เหมือนใน patch note นี้ก็เพิ่งมาบอกนะครับผม แล้วก็อื่นๆนะครับเพิ่มขีดจำกัดสูงสุดของไอเทม Super Pet Coupon Gacha Ticket Rare Card Coupon ใน backpack นะครับตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าปกติเราเก็บในกระเป๋าเนี่ยกองนึงเราได้ 99 ชิ้นตรงนี้อัปเกรดขึ้นมาอาจจะเก็บได้ 999 ชิ้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่มขีดจำกัด การเปิดแพ็คของขวัญแบบครั้งเดียวนะครับก็คือน่าจะเปิดแบบพวกแพ็กเกจที่เราซื้อมาปกติเราต้องกดเปิดทีละครั้งใช่ไหมอันนี้ก็น่าจะแบบว่ากดแบบเปิดทีเดียว 10 กล่องอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ มาต่อกันที่ข้อ 4 นะครับ Sky City นะครับ Sky City นะครับตัวนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครที่เคยเล่นก็น่าจะทราบดีนะครับก็จะเป็นกิจกรรมแบบว่าให้เราขุดสมบัตินะครับผมแล้วก็ไต่ชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะกิจกรรมนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงมากๆนะครับผมซึ่งชุดรอบนี้จากที่ผมลองอ่านดูเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นชุดตัวนี้นะครับผมน่าจะเป็นชุดตัวนี้นะครับก็จะมีชุดมีหมวกนะครับผมมีหลังจริงๆมันจะมีหน้าด้วยนะแต่ผมหาไม่เจอนะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูของตัวละครผู้หญิงด้วยละกันนะครับผมว่าหน้าตาเนี่ยมันเป็นยังไงนะมันน่ารักหรือเปล่านะนี่เป็นชุดนี้เลยน่ารักอยู่นะผมว่าส่วนตัวมองว่าค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่แต่ก็ มันเป็นกิจกรรม Sky City เนี่ยราคาของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างโหดนะราคาก็จะค่อนข้างแพงนะครับผม นี่ฮะหมวกตัวนี้เลยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนเอฟเฟกต์ความสามารถเนี่ย จริงๆก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่เพราะว่ามัน nerf อยู่แล้วล่ะนะหรือว่าแพงอาจจะไม่ nerf นะของแพงอาจจะไม่ nerf นะมาดูที่หมวกกันก่อนนะครับหมวกเนี่ยจะเพิ่ม P Def 16 นะครับแล้วก็ P Damage กับ M Damage อย่างละ 3.5 นะครับลด cooldown 3% นะครับตีกึ่งมนุษย์แรงขึ้น 4%โดนกึ่งมนุษย์เบาลง 5%นะครับแล้วก็ตีเผ่าสัตว์เนี่ยแรงขึ้น 8% All Stat บวก2ครับแล้วก็เมื่อปล่อย skill เนี่ยมีโอกาส 5% ครับที่จะได้ All Stat 5 เป็นเวลา 5 วิ cooldown อยู่ที่ 8 วินาทีนะครับอันนี้คือความสามารถของหมวกอันเดียวนะคือค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับมาดูที่ชุดกันบ้างนะครับผมสำหรับชุดนะฮะชุดตัวนี้ ก็โหดเหมือนกันนะครับ P Attack กับ M Attack อย่างละ 3.5 ครับเจาะเกราะอย่างละ 4% ทั้งกายภาพแล้วก็เวทเลือด 5% SP 5% นะครับแล้วก็ตีสัตว์กับโดนสัตว์เบาลงอย่างละ 5% นะครับ All Stat 3 นะครับผมแล้วก็เมื่อทำ damage นะครับจะมี buff วิ่งเร็วให้เรานะครับผมแล้วก็ลด cooldown นะวิ่งเร็ว 4% ลด cooldown 5% นะครับผมแล้วก็เจาะเกราะทั้งเวทแล้วก็กายภาพอย่างละ 5% เป็นเวลา 7 วิ cooldown 12 วินั่นเองนะครับผมนอกจากนี้นะครับผมก็ยังจะมีในส่วนของหลังนะครับผมหลังเนี่ยคิดว่าน่าจะใช่อันนี้นะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวรอดูใน game อีกทีหนึ่งนะครับหลังก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะมีการบวก Move Speed 3% Cooldown ลบ 4% นะครับผมแล้วก็ Reduction ทั้งเวทแล้วก็กายภาพอย่างละ 3% ครับผมแล้วก็โจมตีเผ่าสัตว์เนี่ยแรงขึ้น 8% All Stat 2 ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราบวก 10 เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยโดนธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยเบาลงครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าบวก 12 เนี่ยก็คือจะทำให้เราได้ P damage reduct แล้วก็ M damage reduct อย่างละ 3% ครับแล้วก็บวก 15 ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะทำให้ดินน้ำลมไฟนะครับอีก 2% นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าความสามารถนี่ โหดมากๆแต่แน่นอนครับผมว่ามากับกิจกรรม Sky City เนี่ยก็น่าจะหนักพอสมควรนะครับผมอันนี้ก็เผื่อเงินกันเอาไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับผม ต่อมาข้อ 5 นะครับผม Wishing Tree นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับกิจกรรมที่เรียกว่าลงลิ้นนะครับหรือว่ากลีบซากุระนั่นแหละนะกิจกรรมนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมสายฟรีต่างๆเนี่ยคุณก็จะสามารถได้รับกลีบดอกไม้เนี่ยวันละ 5 อันเอาไปเปิดนะครับซึ่งเปิดแล้วเนี่ยก็จะมีของต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Wishing Box 2 นะครับเฟืองทองนะครับใบเปิดสัตว์นะ Smeldon Cogwheel Fragment ก็คือเปลือกไข่นะครับแล้วก็เป็นพวกกล่องหินกันแตกต่างๆแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับซึ่งไอ้กล่อง Wishing Box เนี่ยครับก็จะมีโอกาสได้พวกการ์ด Hydra Skeleton Worker การ์ดวัวการ์ดกบ Alice Ledic อะไรต่างๆนะแต่จริงๆมันจะมีการ์ดฟ้าด้วยครับมันแค่ใส่การ์ดม่วงมาแบบ ขายของเราเฉยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมลงลิ้นนะถ้าเกิดใครเคยเล่นหรือเคยดูก็น่าจะทราบกันดีนะครับผมต่อมานะครับผมก็คือจะเป็นเจ้าตัว ชุด costume ของตู้ Wishing ที่หลายๆคนรอคอยหรือว่าชุดที่ทุกคนเรียกกันว่าชุดอินาริหรือว่าชุดของสายเวทนั่นเองนะครับผมสำหรับชุดนี้นะฮะก็ เป็นตู้กาชาปกตินะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าอาจจะโดน nerf นะครับผมเหมือนกับพวกชุด Messenger หรืออะไรพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันอยู่ไหนนะชุดนี้นะครับผมสำหรับตัวชุดนะครับผมของตัวผู้ชายเนี่ยนะครับก็จะทรงแบบนี้เลยนะครับ ดูแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะจิ้งจอกนะครับตัวชุดนะครับผมมาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับผมตัวชุดนะครับผมจะบวก Attack แล้วก็ M Attack เนี่ยอย่างละ 3%ครับผมนอกจากนี้นะครับผมก็จะทำ damage ต่อ monster Shadow แล้วก็ Demon นะครับอย่างละ 4%นะก็คือได้ทั้งธาตุมืดได้ทั้งเผ่า Demon เลยนะครับแล้วก็โดน damage จากตัว Demon เนี่ยเบาลง 4%แล้วก็ตัว All Stat นะครับได้ 2 ด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราร่าย skill เนี่ยมีโอกาส 5%นะครับที่จะเพิ่ม Attack แล้วก็ M Attack 2%เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับแล้วไม่มี cooldown ด้วย อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะโกงเหมือนกัน มาดูกันต่อในส่วนของหลังนะครับผมก็จะเป็นหน้ากากจิ้งจอกแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะมีการเพิ่ม P Def 16 M Def 10 นะครับผมแล้วก็มีการเพิ่มค่า Vit แล้วก็ค่า Luck เนี่ยอย่างละ 5 ครับผม P Attack M Attack อย่างละ 2%นะครับนอกจากนี้เนี่ยเวลาที่เราปล่อย skill หรือว่าใช้ skill เนี่ยมีมันจะเพิ่ม Move Speed 4%นะครับ Attack Speed 4%นะครับ skill cooldown ลบ 4%แล้วก็ลบ Fix Cast 4%เป็นเวลา 5 วิ cooldown 12 วินะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลังที่ค่อนข้างดูดีมากนะครับ แต่แน่นอนครับเข้า global มาน่าจะโดนจับ nerf หมดนะครับผมอ่ะมาดูในส่วนของ หมวกกันบ้างนะครับผมสำหรับหมวกนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนหานิดนึงหมวกมันเยอะนะฮะหมวกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับหมวกนะครับก็จะบวกเหมือนกันครับผมก็จะเป็นตัว Def 16 M Def 10 นะครับ Strength กับ Int อย่างละ 4 นะครับผมนอกจากนี้ก็จะบวก Attack แล้วก็ M Attack เนี่ยอย่างละ 2.5 ครับ แล้วก็ลด cooldown 2%ถ้าเราบวก 10 ก็จะลด cooldown เพิ่มอีก 1%ครับ รวมเป็น 3%นั่นเองนะครับ สุดท้ายครับผมก็จะเป็นส่วนปากนะครับ ส่วนปากเนี่ยก็จะเป็นตัว Candy สีชมพูตัวนี้เลยนะครับสำหรับ Candy ตัวนี้นะครับผมก็จะบวกนะครับ Def 16 นะครับ ค่า Dex 5 หน่วยนะครับ แล้วก็ลดร่าย 2%นะครับ Healing Effect 4%นะครับ แล้วก็ข้างล่างสุดเนี่ยก็คือลด damage จาก monster ขนาดใหญ่เนี่ย 2%นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดอินารินั่นเองนะของผู้ชายนะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าโดน nerf ไหมนะ เดี๋ยวให้ดูของผู้หญิงนิดนึงนะครับ ของผู้หญิงก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับส่วนปากก็จะเป็น candy แบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหัวก็จะเหมือนกับตัวผู้ชายเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนี่แล้วก็เหมือนเดิมครับหลังนะครับก็จะเป็นตัว หน้ากากแบบนี้นี่ก็จะเป็นครบเซตของตัวเซตอินารินั่นเองนะครับประมาณนี้ ต่อมานะครับผมก็จะมีในส่วนของเหนียนเบอร์รี่กาชานะครับผมตัวนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดให้บริการมาแล้ว 148 ถึง 154 วันนะครับผมก็จะมีกาชาตัวนี้เข้ามานะครับซึ่งก็คือกาชาไข่นั่นแหละ อันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้หาข้อมูลมานะครับผมว่ามันเป็นอันไหนบ้างนะครับ มันก็จะมีแบบว่าตัวไข่ละ 30 แมวนะครับ30 แมว 2 อัน 40 แมว 1 อัน 50 แมว 1 อันนะครับผมแล้วก็ถ้าเราสุ่มครบ 50 ครั้ง 60 ครั้งเนี่ยก็จะการันตีนั่นเองนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าความสามารถของแต่ละชิ้นสัตว์ขี่แต่ละอย่างเนี่ยที่อยู่ในตัวเหนียนเบอร์รี่กาชาเนี่ยมันจะคุ้มค่าให้เราเปิดหรือเปล่านั่นเองนะครับต่อมาข้อ 3 ตรงนี้นะครับ เพิ่ม Nightmare Conqueror Pack นะฮะตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแพ็คเกี่ยวกับ TOC ครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะติดปัญหา TOC ที่แบบว่าค่า Fortal ไม่ถึง Resilience ไม่ถึงนะครับไม่ได้เติมแพ็คตอน 90 95 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีแพ็คมาขายด้วยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับว่ามาวันไหนนะครับ คิดว่าอาจจะเข้าใน RO Shop เลยหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ต่อมาข้อ 7 ก็จะเป็นพวกกิจกรรมเกี่ยวกับเทศกาลนะครับ พวก Treasure Hunter นะครับ ก็จะมีแบบว่าให้เรามาล่าสมบัติกันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะครับ Design for Combat อันนี้ก็ไม่คงไม่ต้องพูดแล้วนะครับ ก็คือ กิจกรรมที่เพิ่มเวลาฟาร์มวันเสาร์อาทิตย์ มีกันต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ Monster Invasion นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะมี monster ต่างๆเนี่ยบุกรุกมานะครับ จะเป็นพวก Deviling อะไรอย่างเงี้ยบุกรุกมาแล้วก็ให้เราทำ quest ต่างๆ เพื่อแลกรับของรางวัลนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวกิจกรรม 4,000 กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงวันที่ 11 กันยานะครับ Operation Union นะครับกลับมาเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่วยเหลือผู้เล่นนะครับแล้วก็รับแต้มช่วยเหลือนะครับ Deviruchi Offer นะครับแจกใบ Deviruchi วันละ 5 ใบกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ MVP Fever มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับไม่ได้ล่าได้ 7 ตัวแล้วล่าได้แค่ 5 ตัว แต่ของรางวัลเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับที่เหลือก็จะเป็นปัญหาที่ ได้รับการแก้ไขนะครับพวกแบบ skill ของ Bard หรือว่าการเชื่อมต่อในการเล่น GVG หรือว่าเรื่องปัญหาการ บิดรูปปั้นแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมที่มันไม่ถูกต้องนะครับรูปปั้นที่มันหายไปใน Guild League อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นการแก้ bug นะครับส่วนประกาศเนื้อหาล่วงหน้านะครับผมก็จะมีปรับปรุงวิธีการเล่นตอบคำถามใหม่ๆนะครับแก้แล้วแก้อีกนะครับแล้วก็อันนี้ครั้งหน้าไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่านะครับข้อ 2 ก็คืออาชีพใหม่นะครับแน่นอนว่ามันก็เหลือแค่ Sage กับ Rogue นะฮะอันนี้ก็เตรียมตัวได้เลย น่าจะเป็นกลางเดือนกันยายนเนี่ยก็น่าจะมาให้เราเล่นแล้วนะครับผมแล้วก็อันที่3เนี่ยปรับปรุงวิธีการเล่นอย่างต่อเนื่องก็ไม่มีอะไรมากครับก็เป็นหัวข้อที่พูดโดยรวมๆนั่นเองนะครับนี่ก็คือการ update patch ในรอบวันที่ 30 สิงหาคมนั่นเองนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อมูลข่าวสารไปจากช่องผมนะครับถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะต้องขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ใน stream นะครับไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ